งานเปลี่ยนชุดลูกปืนเสริมรางข้างล่างนะคะ ลูกค้าที่มีปัญหาประตูตก ประตูฝืด ประตูหนักมือ เวลาเปิดข้างในเปิดยากนะคะ อยากจะเข้ามาใช้บริการที่ร้าน ลากประตูไปมาแล้วมีเสียงดังฝืด อันนั้นคืออาการประตูตกนะคะ โทรนัดหมายก่อนเข้ามาใช้บริการได้ละค่ะ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจเข้ามาทำกับที่ร้านเรา โทรนัดหมายได้เลยค่ะ 086 086 2877 083 608 8787 ช่างวิเชียร ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดนัดธนบุรีสนามหลวง 2 ส่วนขยายนะคะ ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา ซอย 9 ซอยข้างปั๊ม ปตท. ค่ะ งานทุกชิ้นเราบิ้วงานไม่ให้เสียหายนะคะ ลูกค้ามีปัญหาสามารถเคลมกับทางร้านได้เลย แล้วก็นำมาบิ้วงานใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง โทรนัดหมายได้เลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการค่ะ